ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยมันญี่ปุ่นที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่ก็จะมีปุ๋ยเม็ดนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็จะมีตัวยาสีส้มๆนะครับ ที่เขาไปผสมกับปุ๋ย แล้วไปหว่านในนานะครับ ปุ๋ยที่เห็นนี่ก็คือเป็นปุ๋ยเหลือๆนะครับ ที่ใช้หว่านในนานะครับ ส่วนปุ๋ยสูตรสิบ ปุ๋ยปุ๋ยสูตรเสมอนั้นผมซื้อมานะครับ ซื้อมาก็ดูจากอายุแล้วก็น่าจะนานแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสีฟ้าอ่อนแล้ว ก็จะเอาปุ๋ยนะครับสามอย่างนะครับมารวมกันนะครับ ผสมผสมเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่แค่ช่วงทีแรกทีเดียวอยู่แล้วนะครับ คือช่วงหลังประมาณปลูก ก่อนประมาณปลูกสิบห้าวันประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใส่แค่ทีเดียวนะครับ ที่เหลือผมก็จะไม่ใส่แล้วนะครับ ก็เลยใส่ใส่ไปมั่วๆนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมปลูกมันเทศก็ นี่นะครับ สูตรอย่างนี้นะครับ อาศัยปุ๋ยฟรีนะครับ ก็ นี่นะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มนะครับ แต่ผมก็ได้รดน้ำมาแล้วนะครับ รอบรอบนึง อันนี้ยังไม่ได้รดนะครับ นี่ครับผมก็ได้เดินรดน้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทับที่หลัง แล้วก็จะรดน้ำอีกทีนึงนะครับ ให้ชุ่ม ก็ ขอตัวไปรดน้ำก่อน นี่นะครับ อุปกรณ์รดน้ำของผมก็จะเป็นบัวรดน้ำนะครับ ค่อยๆรดไปนะครับ เรื่อยๆ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะครับ ก็แตกไปสองอันแล้ว ส่วนน้ำที่รดก็จะเป็นน้ำบ่อที่บ้านนะครับ นี่ครับก็รดซ้ำอีกทีนึง เพราะว่าการให้ปุ๋ยนี่ หลังให้ปุ๋ยแล้วนี่คือน้ำต้องชุ่มนะครับ น้ำไม่ชุ่ม ต้นไม้อาจจะตายได้นะครับ ที่เห็นเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวนี่คือ ก็กำลังจะเปลี่ยนโครงหลังคานะครับ ของบ้านนะครับ เป็นซึ่งเป็นบ้านเช่าของตานะครับเพราะจริงๆมันของเดิมมันเป็นโครงไม้นะครับ อันนี้ปลวกมันกินหมดแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นโครงเหล็ก ก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยเขาต่อ ก็จะรีบรดน้ำก่อน ก็นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่หมด ทุกร่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมันไข่นะครับ นี่แปลงนึง ส่วนนี้ก็เป็นมันที่ผมเพิ่งลงไว้นะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย อันนี้ก็จะเป็น ม่วงเพอร์เพิลนะครับ นี่สองแปลง ส่วน อันนี้ก็จะเป็นส้มแครอทนะครับ กับตรงนู้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมันที่ผมสงสัยอยู่นะครับ ว่ามันเป็นมันญี่ปุ่นหรือมันไทยนะครับ เพราะว่าในใบเขาเขียนมาว่าเป็นมันหัวผักกาดนะครับ ใครที่รู้ก็ช่วยบอกบอกหน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเบนินะครับ ส่วนนี้ก็เป็นซากุระไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามา รอลุ้นกันนะครับว่า มันจะมีหัวหรือเปล่าในการปลูกมันญี่ปุ่นครั้งนี้ของผมนะครับ เพราะปกติผมจะปลูกแต่มันเทศนะครับ นี่นะครับรถซิ่งมาแล้วครับ เป็นรถหลานผมนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับนี่เพราะว่าเป็นรถที่เอาเครื่องตัดหญ้าไปแลกโครงมานะครับ แล้วก็เอาซื้อเครื่องตัดหญ้าอีกทีหนึ่งมาใส่มาแปลงมันนะครับ เพราะว่าของเดิมมันเป็นรถมอเตอร์ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ